คลิปละคำทำน่ารู้ ในคลิปนี้ขอเสนอคำว่าขันติ ขันติ แปลว่าความอดกลั้น หรืออดทน พระพุทธเจ้าบอกว่า ขันติเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง แต่ในความหมายของพระปฏิบัติทั่วไปเขาจะตีความหมายคำว่าขันติออกเป็นสองประเภทก็คือหนึ่งทนกับสิ่งที่ไม่ชอบ สอง อดกับสิ่งที่ชอบ เราจะเข้าใจความหมายเรื่องขันตินี้ได้ดีที่สุดก็เมื่อเรามาจาริกธุดงค์ นี่สองสามวันที่ผ่านมานี่ หน้าตาบวมเลย เกิดจากอะไรรู้ไหม น้ำปานะ น้ำปานะที่มากเกินไปแล้วเราไม่มีความอดต่อสิ่งที่ไม่ชอบ แล้วก็ไม่ทนต่อสิ่งที่ชอบ ก็เลยสนองมันซะเต็มที่สุดท้ายก็เลยหน้าบวมเท้าบวม บอกให้รู้ว่าขันติคือเครื่องเผากิเลส แต่ถ้าไม่รู้จักขันติ นี่คือผลของมัน นี่แหละคืออานิสงส์การจาริกธุดงค์คือได้รู้ความจริง ได้เห็นผลทันตาเลยเออฉันวันนี้เออพรุ่งนี้ก็เห็นผลมันแหละ ฉันน้ำมากๆระหว่างเดินจาริกไม่สละเออมัวแต่ห่วงมัวแต่กลัวเขาไม่ได้บุญอย่างนี้นะระวังเถอะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดจำไว้